สวีดัสสวัสดีครับ พี่น้อง ทุกท่านครับพบกับรายการกาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเช่นเคยครับพี่น้อง วันนี้วันจันทร์ที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด ครับ พี่น้อง โศกโศกมันมันเฮงๆรวยๆปังๆกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ วันดี ดีๆกับทุกท่าน ครับ เศรษฐีคนใหม่ ขอให้เป็นพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ ดูแล้วก็ อย่าลืม ให้กำลังใจกันทักทายกันครับพี่น้อง โชคดีมีแต่ความสุขทุกท่านครับ ปลาร้าแซ่บปากแดงกาแฟสะเดิดนะครับ ครับพี่น้อง ก็เข้าสู่ช่วงรายการ ธานินกาแฟสะเดิด นะครับติดตามในช่อง YouTube ธานินกาแฟสะเดิดได้นะครับพี่น้อง วันนี้ก็จะมาเล่าถึง พายุ ที่ เข้ามาถล่มหลายประเทศ หลายจังหวัดในประเทศไทย นะครับหลายจังหวัดที่ต่างประเทศเพื่อนบ้านนะครับ สถานการณ์น้ำท่วม จะเป็นยังไงบ้างนะครับพี่น้อง รู้สึกว่าสถานการณ์น้ำท่วมก็บางที่ก็เริ่ม คลี่คลาย ลงไปแต่ก็ยัง ต้องใช้เวลาทำความสะอาดใช้เวลาบำรุง ปรับปรุงสถานที่ต่างๆแล้วก็ที่พักอยู่อาศัยครับพี่น้องก็เดือดร้อนกัน มากมาย หลายคนกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเพื่อนบ้าน ทางฝั่งสปป.ลาวของเราก็หนักเอาการเช่นกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ น้ำลงมาทางแม่น้ำโขง ไหลเชื่อมโยงกันมาตามสายทางน้ำนะครับ จังหวัดหนองคายบ้านเราก็อ่วม หลายที่นะครับเชียงรายก็ ยัง ประสบ โรคภัยนะครับดงขาด น้ำดื่มน้ำกิน น้ำใช้แล้วก็ข้าวปลาอาหารนะครับก็ หน่วยงาน ทางภาครัฐนะครับก็ ให้ ความร่วมมือ กับหลายๆที่นะครับก็ไปสนับสนุนนะครับเรื่อง อาหารการอยู่การกินของพี่น้องนะครับทาง หน่วยงานรัฐบาลนะครับก็ ขอฝาก อีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่อง ช่วยพี่น้องเหตุการณ์ทันด่วนนะครับถึงจะเป็นวัน หยุดเสาร์อาทิตย์คือมันมีการอุทกภัยด่วนคือเราต้องมีคำสั่งนะครับให้ออกลงไปช่วยประชาชน ผู้ที่เสียภาษีให้พวกท่านนะครับไงก็ มัน โอ้ อย่างนี้แหละครับพี่น้องพอพูดถึงเรื่องนี้เข้าไป โทรศัพท์ล้มเลย <laughs> ครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผ่านพ้นวิกฤตนะช่วง พายุ ที่ เข้ามา อย่างนี้นะครับ ทำให้สถานที่หลายที่นะครับหลายประเทศหลายจังหวัดนะครับ <coughs> ความเสียหายนะครับรวมแล้วนี่โห นับหมื่นล้านก็ว่าได้นะครับก็สูญเสียไปแล้วก็ปรับปรุงทำใหม่ช่วยกันนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับส่วนพายุ ช่วงนี้ก็อ่อนตัวลงแต่น้ำก็ยัง ไหลระดม คือน้ำมันดินมันชุ่มฉ่ำ สะสม ความชื้นไว้มากครับตกนิดตกหน่อยก็เกิดการน้ำท่วมนะครับไม่เหมือนฝนตกที่แรกๆนะครับเพราะดินมันแห้งนะครับก็เตือนภัยพี่น้องอย่าได้ประมาทนะครับ ป้องกันไว้ดีกว่า แก้ไขนะครับ นะครับ อาการพายุ อ่อนตัวลงนะครับแล้วก็ เขตชลบุรีนะครับพยากรณ์อากาศเป็นยังไงนะครับ ฝนตกอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเป็นไปได้นะครับ จบจากรายงานข่าวพยากรณ์อากาศ ของแต่ละเรื่องแต่ละราวนะครับ เรื่องต่อไปครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์โอ้โห นั่นโก้จริงๆครับ <coughs> นั่นโก้จริงๆนะครับสุดยอดครับเล่น ทัวร์เมนต์มาจนถึงวันที่สิบห้ากันยาที่ผ่านมานะครับ พี่น้องให้การตอบรับนะคนอาญะกันเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะน้องบิวรัชดาพร หรือนางเอกก้อยชลินีนะครับ เธอสวยเธอเด่นร้องเพลงเพราะมากนะครับทั้งสองท่านแล้วก็พระเอกรูปหล่อ ท็อปธนากร นะครับที่มาร่วม สร้างสรรค์ผลงานเพลงกับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ โดยผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจยุมินินนะครับสอนุช แล้วก็เฮียหน่อยนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับก็ ให้กำลังใจแล้วก็สุดยอดมากครับผมมีโอกาสได้เข้าไปชม ในวันที่ สิบสี่ ที่ วัดโป่งสะเก็ดนอกนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับเสียง <coughs> ฉากบนเวทีนะครับ สวยงามมากนะครับ สมกับ <coughs> การรอคอยนะครับ ก็พี่น้องหลายๆท่านก็ชื่นชมฝากชื่นชมมานะครับ ก็ ดีใจด้วยนะครับที่ fc ให้ความชื่นชม แล้วก็ <coughs> ชอบในผลงานการแสดงนะครับ ถึงฝนจะตก นิดหน่อย แต่ก็ยังทำการแสดงกัน ได้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ safety อย่างดีครับ ระบบไฟ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ คือสุดท้ายที่ผ่านมาก็ไปเล่นที่ มาตาพุทธ นะครับ fc ก็ให้การตอบรับอัญญะเช่นเคยนะครับ ทุกวันคืออัญญะทุกวันนะครับ การ แต่ละวัน นะครับ ก็รายงานข่าวพี่น้องได้รับทราบ ความเป็นไปเป็นมา แต่ละเรื่องบางท่านก็มีเวลาได้ดูได้ชมได้ฟังช่องนู้นช่องนี้ก็ยังไงก็ ช่องนี้เป็นช่องเล็กๆก็เป็นกระบอกเสียงในหลายเรื่องนะครับ ที่ พอช่วยพี่น้องได้ก็ติดต่อ เข้ามาได้นะครับ ผมสามารถ กระจายข่าวนะครับ พี่น้องเดือดร้อนนะครับต้องการความช่วยเหลือเรื่องอะไรก็ติดต่อมานะครับ จะได้ช่วยประสานงาน สิ่งที่ช่วยได้ก็จะช่วยเต็มที่นะครับ พี่น้องครับผมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับเท่านี้นะครับ พี่น้องดูแล้วก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆ ไม่เจ็บไม่จนโชคดีตลอดปีตลอดไป นะครับ ขอบคุณมากครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ